อดทนให้เป็นใจเย็นให้พอ รอคอยให้ได้ หลายๆคนนะคะบอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่อดทนมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาบอกกับโค้ชว่าหนูเป็นคนที่อดทนมากเลยค่ะโค้ชซึ่งโค้ชนะคะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลย ความอดทนนะคะเป็นสิ่งที่ดี แต่โค้ชอยากจะบอกคุณว่าวันนี้นะคะคุณไม่จำเป็นที่ต้องอดทนกับทุกเรื่องบนโลกใบนี้ค่ะ เพียงแค่คุณนะคะเลือกที่จะอดทนกับบางเรื่องบางสถานการณ์เท่านั้น โอเคค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณอดทนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้คุณสำเร็จไปถึงเป้าหมายหรือความฝันของคุณ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ว่าบางคนนะคะก็กลับที่จะเลือกอดทนกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ไม่ใช่ หรือเรื่องอะไรที่มันลบๆนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องอดทนกับมันเลย อย่างเช่น ความอดทนกับความเจ็บปวดทรมานนะคะ อย่างเช่นความอดทนกับความทุกข์ใจ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ จงเลือกที่จะเป็นคนดีและคนฉลาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคนฉลาดนะคะ เขาจะอดทนกับเฉพาะบางเรื่องแล้วก็บางสถานการณ์เท่านั้นค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ แล้วก็กดแชร์ให้โค้ชด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ